สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับผมกับ KKXVROCK นะครับผมแน่นอนนะฮะเจอหน้าผมนะฮะ ก็ จะทำอะไรไม่ได้นะนอกจาก มารีวิวเสื้อมือ2อีกแล้วนะฮะ คลิปนี้นะครับผมเป็น ชุด กระสอบ Star Wars นะครับผมยกชุดนะฮะ ในถุงนี้น่าจะมีประมาณ50ตัวนะครับผมนะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นรีวิวสินค้านะครับผมที่ผมมีอยู่ในมือนะฮะ ก็ก่อนจะไปดูกันนะครับเหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel ใหม่ช่องนี้ผมด้วยนะครับผม KKXVROCK นะฮะ ฝากกันด้วยนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะ ได้เสื้อสวยๆไว้ใส่กันนะครับผม หลังจากจบคลิปแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะแปะ ตัวลิงก์ ชื่อ Facebook แล้วก็ IG ของผมนะครับผมที่มีลงขายสินค้าอยู่นะครับให้เพื่อนๆไปตาม F กันนะครับผมนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ลุยเลยลุยเลย จะบอกว่าช่วงนี้ปกติผมจะมีไลฟ์สดใช่ไหมแล้วก็มีโพสต์ขายนะฮะแต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันโดนปิดกั้นนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเรามารีวิวกันอย่างนี้เป็นคลิปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้วันที่ถ่ายอยู่วันนี้นะผมเป็นวันที่14 มีนา 2020 นะฮะ ซึ่งก็เป็น วันเกิดผมเองนะครับผม วันเกิดเราก็ยังอยู่กับกองเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะฮะอยู่กับสิ่งที่เรารักนะฮะ ชุดนี้ครับผม Star Wars นะฮะผมก็เป็น ถือว่าเป็นงานหัวหัวแหละหัวหัวปนหางหางนะครับเหมือนเดิมครับยกมัดผมไม่สามารถเลือกอะไรได้นะ ก็แล้วแต่ร้านเขาจะจัดมาให้เรานะครับผมก็ใครชอบเสี่ยงนะฮะ ก็มาลองเจ็บดูได้นะฮะ โอเคลุยเลยเรียบตัวนะครับผม ตัวแรกก็ว้าวแล้วนะฮะ ลายเต็มๆนะครับผม นี่ Star Wars ส่วนใหญ่นะครับผม Star Wars นะที่ผมเจอมาที่ผมเปิดมาเจอนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นป้ายอย่างนี้นะฮะซะส่วนมากนะครับผม แต่ก็เคยเจอที่แบบเป็นป้าย USA นะเป็นพวก junk food ป่ะ อะไรจังๆนี่แหละ มีอยู่นะครับผมหรือไม่ก็เป็น Liquid Blue นะครับผมซึ่ง ถ้าพูดถึงในเรื่องของ Star Wars เนี่ย Liquid Blue ก็ถือว่าเป็นตัว rare ๆนะครับผม rare ๆเลยแหละ ราคาหลักร้อยนะครับผมนะ อยากได้อยากโดนไปดูใน IG กันได้นะครับ ข้อดีของการสั่งยกชุดมาอย่างนี้ก็อย่างแรกก็คือเราจะมี หัว ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยอย่างไรพวกนี้ถือว่าเป็นหัวผ้านะครับผมผ้าเสียเนี่ยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะแต่ก็มีบ้างแหละที่แบบว่าอาจจะหลุด QC มาบ้างนะเป็นลงเป็นรูอะไรเงี้ย ไล่ให้ดูทีละตัวทีละตัวนะครับ สกรีนสวยๆนะ สวยๆสดๆ ผมก็เป็นแฟน Star Wars นะ แต่ว่าก็ยังไม่ดูจบทุกภาค ก็มีผ่านๆตาบ้างนะ เชื่อว่าใครที่เล่นเสื้อมือสองนะ อย่างน้อยก็ต้องมีเสื้อ Star Wars ติดบ้านบ้างเหรอวะ ที่มันมีความคลาสสิกในตัวมันอะเนี่ย ดูดิ ไม่ต้องอะไรมากแค่ มีเป็นฟอนต์อย่างเงี้ย Star Wars แค่เนี้ยแม่งก็สวยละ ตัวนี้สวยนะครับ สวยนะ สวยนะ มีตำหนินิดนึงแหละ น่าเป็นตำหนิเป็นเหมือนปากกาขีดโดนนิดนึงอ่ะ น่าจะล้างออกอยู่ สวยสวย โอ้มันจะคละไซส์มานะครับผม มี S M L นะ แล้วแต่ความชอบนะ ถ้าอย่างผมอ่ะ ตัวผมอ่ะ ผมชอบใส่ตัวใหญ่ๆ เนี่ย ถือว่าลายสวย สวยมาก โดนเลย เนี่ย บางทีก็จะมีเสื้อซ้ำออกมาบ้างนะครับ เราเลือกไม่ได้นะครับ ก็ เป็นความเสี่ยงที่ ตัวพ่อค้าต้องแบกรับไว้เองนะครับ เนี่ยก็เป็น Star Wars ลายเฟี้ยวๆ ผมจริงผมก็อยากจะได้ที่แบบว่า เป็นไซส์ที่ใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าลูกค้าผมส่วนใหญ่นะ ค่อนข้างนะ จะเหมือนผมนะฮะ ชอบตัวใหญ่ๆกัน แต่ว่าตัวเล็กๆอ่ะ บางคนก็ชอบพอดีตัวนะครับผม แล้วแต่นะ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับผม อย่างผมอ่ะ ใส่สบายๆไว้ก่อน อย่างผมนะ ผมสูง 178 นะครับผม น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 75 นะ ผมใส่ได้ตั้งแต่ไซส์ M ยัน 2XL เลย เชื่อไหม ใส่ได้หมดอ่ะ แล้วแต่ทรงเสื้อแล้วแต่ลายเสื้ออีกทีนะครับผม ของล็อตนี้ค่อนข้างสวยนะ สวยแหละ ทุกครั้งที่ผมได้มา เนี่ย ตัวนี้ detail ก็ดี detail ก็สวย มีข้างด้วย เหมือนเดิมทุกตัวนะ เป็น Star Wars อย่างนี้ Made in China บ้างนะ ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นอย่างเงี้ย จะเป็น เนี่ย Made in China Made in Honduras นะครับผม เยอะมากนะ USA ก็มี แล้วแต่ ว่าที่ไหนทำมานะครับผม เนี่ย อย่างตัวนี้ก็เป็น Made in Mexico Mexico นี่ เป็นอย่างนี้ สวยสวย รอบนี้สวยนะ โอ้ยนี่โดนอ่ะ เนี่ยนิสัยไม่ค่อยดีอ่ะพ่อค้า ผมจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะผมเจอของสวยๆนะผมจะชอบเก็บ แล้วตัวเองก็ไม่ขาย แล้วก็ไม่มีตังค์มาซื้อของใหม่นะฮะ เป็นนิสัยแย่ๆของผมเลยข้อหนึ่งคือเป็นคนหวงของมากเลย ซึ่ง บอกเลยว่าถ้าเกิดใครแบบตามผมอยู่แล้วแบบว่า อยากได้ของดีๆอ่ะ ซึ่งบางทีผมก็มีขายบ้างแหละแล้วแต่อารมณ์แน่ เฮ้อมีจูเรนเจอร์ด้วยเป็นไงล่ะ เฮ้ยไม่ใช่ดิตัวนี้ Power Ranger พูดผิด ตัวนี้น่าไม่ใช่ชุด Star Wars ว่าผมแจ้งผิดไปน่าเป็นลายการ์ตูนมี ใส่การ์ตูนมาให้ผมด้วยแหละเพราะว่า ของแม่งหมด นะก็ได้ชุดนี้มา ช่วงนี้ที่เรากำลังถ่ายกันอยู่เนี่ยก็อาทิตย์นี้นะผมก็ เห็น หลายๆเจ้านะครับผมขายงานการ์ตูนกันนะนี่ตัวนี้เฟี้ยวมินเนี่ยนเยี่ยโคตรน่ารักเลย เนี่ยผมใส่ได้นะ ตัวใหญ่มากเลย ตัวนี้เป็นไซส์ XL นะครับผม ต่อคอมินเนี่ยนสวย สวย พวกนี้ก็ถือเป็นลายอมตะ มินเนี่ยน Star Wars ดิสนีย์นะฮะ ขายได้นะ เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะชอบ สีมันสวยดีนะชอบสี พิกาจูก็มานะครับผม มีคนหลังไมค์มาให้ผมไปเปิดดิสนีย์ด้วยนะ แต่ดิสนีย์อ่ะทุนค่อนข้างแพงอ่ะแล้วผมไม่ใช่สายนั้นนะแต่ว่าก็มีเคยได้มาอยู่นะ Attack on Titan นะครับผม รายนี้ผมเคยตามหาอยู่นะอยากได้ไซส์ใหญ่ๆเจอตัวเล็กแล้วจะมีอีกหน้าหนึ่งเป็นที่หน้าแมว Attack อ่ะอันนั้นก็เฟี้ยว แบทแมน แบทแมน เซตนี้ผมใส่เป็นชุดการ์ตูน ต้องแก้หัวคลิปใหม่ คลิป Star Wars and การ์ตูนฮีโร่ นี่มาเวลก็มา ก็ดีนะ มีงานหลายๆแบบ กี่ตัวไม่รู้ น่าจะอยู่ใน rate ประมาณ50ตัวนะครับผม เราสมิธสตรีทนะครับผมนี่ก็อมตะ เนี่ยหน้าใหญ่มากเลย ถ้าไซส์ใหญ่นะเนี่ยเหมือนเดิมโดน แต่ตอนนี้เพื่อความอยู่รอดนะครับผม สถานการณ์โควิดบ้านเราตอนนี้ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสนะ ผมคนหนึ่งนะโดนไปเต็มๆนะครับผมก็ มาลงขายเสื้อกันรัวๆนะครับผม มาเวลก็มานะฮะ แบทแมน สไปเดอร์แมนไซส์ XL นะครับผมนี่ เหมือนว่าในเซตนี้จะมี Star Wars แค่20ตัว หรือ30ตัวอย่างต่ำ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเหลือบๆเห็นมาอีกแล้ว Star Wars เฮ้ยอย่างเงี้ย มันคลาสสิกนะ เนี่ยดาร์ธเวเดอร์นู่นนี่นั่นทำมาแบบ ไปได้ นี่มันจะซ้ำ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนล้อเลียนเลยอ่ะ ตัวนี้เป็น รวมตัวโกงมาเวลครับเฮ้ยเฟี้ยว สลูปี้ โดนัลด์ดักนะครับ มาจากแอนท์แมนก็มา แฟนแอนท์แมนจำชื่อไม่ได้ นี่ ของชอบของโปรดของผมนะฮะเดดพูลพูเดดสไปเดอร์แมนสลูปี้ การ์ตูนผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ มาสไปเดอร์แมนนะครับผมอันนี้นี่ พร้อมป้าย2ชั้นเลยนะของมาเวลนะครับผมลิขสิทธิ์มาเลยนะจ๊ะ เฟี้ยวเฟี้ยว นี่ชอบ วอตอน เป็นการ์ตูนที่ดูตอนเด็กนะ เนี่ยใครทันไอเนี่ยรู้อายุเลย แบทแมน มาแล้วครับผม แรมาริโอไม่เชีย โอ้โห มากลับมา Star Wars ต่อ นี่ รวมอ่ะ เนี่ยป้ายยังอยู่เลยเห็นไหม เป็นผ้าบางอ่ะ50-50อ่ะ ลงตัวบางๆ นี่ก็เป็นลายคลาสสิกอีกลายหนึ่งนะครับผม เฮ้ยอันนี้นะหน้านี้ขายดี ขายดีมาก การ์ตูนญี่ปุ่นก็มานะฮะ อ้าวโห นี่มันเหมาะกับเราเหลือเกิน Punisher นะครับผมอู้ Marvel Comics เฮ้ยสีนี้สวยเคยได้สีขาวสีแดงมา หัวนะหัว แต่นี้เป็นสีอย่างนี้ Rick and Morty นะครับผมนี่ การ์ตูนเก่าๆ The Mapper สวย และตัวสุดท้าย แบทแมนนะครับ หมดละกับการรีวิว เสื้อ เซตนี้ต้องเรียกว่าเป็นเซตการ์ตูน แต่เป็น Star Wars อะผมจริงสั่ง Star Wars ไปแหละ แต่ว่าของน่าจะ ไม่ครบนะครับ เขาก็เลยใส่การ์ตูนมานะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ส่วนใครอยากได้เสื้อนะครับผม นี่เลย Facebook และ IG นะครับผมตามกันไปสอยมาได้นะครับผมนะครับ ราคามีในใจนะครับผมราคาหลักร้อยครับ ไม่แพงนะ จากในเซตนี้ผมดูแล้วไม่มีตัวไหนเกิน 400 บาทแน่นอน เต็มที่ก็ 380 350 บาทนะครับผม ก็ตามไปดูกันได้นะ ของสวยๆเยอะมากเลยเนี่ย นะครับ มีตั้งแต่ราคาผมว่าน่ามีหลักร้อยขึ้นอ่ะ ร้อยกว่าบาท 200 ถึง 300 บาทนะครับ ไม่แรงนะฮะ ยังไงฝากกันด้วยนะครับผม แล้วไงเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ